สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันสงกรา์ครับสงกรานต์ที่อาจจะแปลกนะครับที่เราได้อยู่บ้านแต่ว่าดีนะครับได้อยู่บ้านได้อยู่กับคนที่เรารักได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้ทําความสะอาดบ้านได้อยู่กับพระได้สวดมนต์ขอคุณพระทุกพระองค์ได้โปรดประทานพรให้พวกเราคนไทยทุกคนทูกพ้นจากปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับอะไรจะมาเบียดเบียนเราก็ขอให้อยู่สถีนะครับขอให้จากนี้ไปต้นไปเรามีแต่สติขอให้พระประทานสติให้เราเต็มร้อยเลยนะครับ ในการที่เราจะเดินทุกๆก้าวต่อไปทํให้เรามีสติในการจะคิดในการจะทําอะไรขอให้เราคิดบวกขอให้ขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงทั้งกายและใจและเข้าใจในในสภาวะที่เราเป็นอยู่เรากำลังจะก้าวผ่านแล้วครับขอให้ทุกคนมั่นใจในสติของตัวเองมั่นใจในการทําดีของตัวเองรักตัวเองรักคนของเรารักครอบครัวเรารักประเทศเรารักแผ่นดินของเราและขอให้คุพระคุณเจ้าประทานพรให้กับ คนไทยทุกคนจนปวดตรงปราศจากรบไปแค่เจ็บวันนี้เริ่มีดอกไม้มาอวยพรพวกต้อนรับ,รบ,รรรบรนนครับคอนอวยบอกคอกราบไปพรทอมทผู้ใ่ญ่ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ป่าแม่เบิดด้วยแล้วก็บิพีเบิดด้วยทุกคนนะครับแล้วก็ที่ไม่พูดถึงได้เลยบระคอบุคคอบุคคอรนบน้ำจำัวกับแพทย์พยาบาลและบุคลากร เกี่ยวกับแพทย์ทุกคนนะครับไม่ว่าจะคุณหมอจนถึงคนเข็นคนเข็นรถด้วยนะครับขอหุ้เความสุขมาน,นะครับปีใหม่ปีนี้นะครับขอทุกคนได้รับสติได้รับประสบการณ์ที่ดีมาสอนเราว็บไว้ในวันวันนี้ลราจะใช้ในวันพรุ่งนี้ขอให้นักรครบองเราทุกคนต้งปลอดภัยคนที่ไม่ติดเชื้อก็ขอให้ไม่ติดคนที่ติดอยู่ก็ขอให้าใหายคนที่ ยังไม่รู้จะเป็นอะไรขอให้เป็นอะไรไม่ต้องติดนะครับขอใหประเทศชาติบ้านเมืองของเราจงประสบความสำเร็จในเรื่องของการดูแลประเทศชาติให้คับปลอดภัยรั้งนึ่งแล้วเราคงจะได้เจอกันนะครับเร็วๆนี้ครับ Happy n e Year สวัสดีวีไหม่ไทยครับสงครานครับ